เรื่องหลวงพ่อโอภาสีไปอินเดียนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่หลวงพ่อจะมรณภาพเพียงไม่กี่วันนะครับ ซึ่งทางพุทธสมาคมแห่งประเทศอินเดีย ได้นิมนต์ให้หลวงพ่อโอภาสีนะครับ เดินทางไปร่วมประชุมสงฆ์ทั่วโลก ซึ่งหลวงพ่อก็รับนิมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลวงพ่อเนี่ยได้ส่งศิษย์ผู้ใกล้ชิด เดินทางล่วงหน้าไปก่อนสองท่านนะครับ นั่นก็คือนายสนิทวชิรสารกับนายยีอีเอิร์ธซึ่งให้เดินทางล่วงหน้าไปก่อนนะครับเป็นสัปดาห์ ส่วนหลวงพ่อโอภาสีนั้นจะเดินทางไปโดยลำพัง ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งทางสมาคมอินเดียนะครับ ได้นิมนต์หลวงพ่อให้เดินทางไปในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม แต่หลวงพ่อนะครับขอเลื่อนเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมแทนนะครับผม ในส่วนของหลวงพ่อเบาเอิงเนี่ย เมื่อได้ทราบข่าวว่าหลวงพ่อโอภาสีจะเดินทางไปอินเดีย ท่านก็มีความจำนงอยากจะขอติดตามไปด้วยนะครับ แต่หลวงพ่อโอภาสีท่านบอกว่าขณะนี้เนี่ยในตัวท่านเนี่ยยังมีธุระอยู่มากนัก อย่าเพิ่งไปดีกว่า และหลวงพ่อเนี่ยยังบอกอีกว่าการเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยท่านก็ไม่ต้องใช้พาสปอร์ตเหมือนคนอื่นเขา จึงให้หลวงพ่อเบาเอิงเดินทางไปด้วยไม่ได้ ซึ่งหลังจากที่นายสนิทวชิรสารกับนายยีอีเอิร์ธนะครับได้เดินทางไปถึงอินเดีย ก็ได้พักอยู่ในพุทธวิหารแห่งหนึ่ง ที่ทางสมาคมอินเดียได้จัดรับรองไว้ให้นะครับ จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ในช่วงนั้นเป็นช่วงเช้าตรู่นะครับผม นายยีอีเอิร์ธนะครับ เขาบอกว่าเขาได้เห็นภาพของหลวงพ่อโอภาสีลอยเด่นอยู่เหนือศีรษะ ใบหน้าของหลวงพ่อเนี่ยอิ่มเอิบ สดใส เต็มไปด้วยความสุขยิ่งนัก ซึ่งภาพนั้นนะครับ ปรากฏอยู่ชั่วครู่ก็หายไป ครั้นตกบ่ายในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม ได้มีคนเข้ามาบอกกับคนทั้งสองว่ามีพระแก่รูปหนึ่งรอพบอยู่ข้างนอก ทั้งสองนะครับจึงรีบชวนกันออกไป ก็พบกับหลวงพ่อโอภาสียืนรออยู่ ท่านบอกแก่เขาว่า ฉันน่ะมาตามคำพูด ไม่มีอะไรจะมาห้ามฉันได้ ทั้งสองเนี่ยอย่าแปลกใจไปเลย ศิษย์ทั้งสองนั้นดีใจเป็นอย่างมากนะครับ ได้รีบพาหลวงพ่อเข้าไปในพุทธวิหาร และขอตัวเพื่อไปเอาของในห้องพักก่อน และก็จะได้พาหลวงพ่อเนี่ยออกไปชมบ้านเมืองอินเดียนะครับผม ในขณะที่ทั้งสองเนี่ยเข้าไปเอาของเนี่ยได้มีบุรุษไปรษณีย์เนี่ยนำโทรเลขมาให้กับคนทั้งสอง ซึ่งทั้งสองเปิดโทรเลขอ่านดูแล้ว ทั้งคู่ก็ตกใจยืนตัวแข็งอยู่กับที่ เพราะข้อความในโทรเลขนั้น ส่งมาว่าหลวงพ่อโอภาสีมรณภาพเช้าตรู่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองสี่เก้าแปด ให้ทั้งคู่กลับด่วน ทั้งคู่นั้นเจอหลวงพ่อในช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม แต่หลวงพ่อท่านมรณะในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมตอนเช้าตรู่ และทั้งคู่เนี่ยเมื่อได้อ่านข้อความเสร็จก็กลับไปหาหลวงพ่อในจุดที่หลวงพ่อคอยอยู่ ปรากฏว่าก็ไม่เจอหลวงพ่อแล้วนะครับผม ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยหลวงพ่ออุปสีเนี่ยท่านมีกิจนิมนต์ติดภารกิจอยู่มากมาย ที่ต้องสะสาง ภารกิจที่ไทยหลวงพ่อท่านก็มี แต่หลวงพ่อท่านเสร็จภารกิจที่ไทยปุ๊บ ท่านยังไม่ทันไปอินเดียนะครับ ท่านก็มรณภาพแล้ว แต่ท่านจะไม่ยอมติดค้างคำพูดใดๆกับใครทั้งนั้น ท่านมาตามสัญญาที่ท่านได้รับนิมนต์ไว้ ซึ่งการไปของหลวงพ่อนั้นก็อาจจะเป็นดวงจิต แล้วก็เป็นในเรื่องของคำสัตย์ที่หลวงพ่อท่านให้กับสมาคมไว้นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวปาฏิหาริย์เล็กๆน้อยๆของหลวงพ่อโอภาสี ซึ่งปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อนั้นมีอีกเยอะมากๆนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ